สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวซีรีส์ที่เรียกได้ว่าขึ้นหิ้งเป็นที่หนึ่งในใจของไอมาตั้งแต่ปี 2018 นะคะ เพราะว่าเป็นปีที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกก็คือปี 2018 เนาะ ตอนนี้คือปี 2025 แล้ว เรื่องนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของไอโดยที่ไม่มีเรื่องไหนมาลบล้างเรื่องนี้ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง My Mister คุณลุงของฉันนั่นเองค่ะ ค่ะ My Mister คุณลุงของฉันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีจีอันหญิงสาวที่ต้องแบกรับหนี้สินและความยากลำบากไว้นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยต้องดิ้นรนเพื่อที่จะหาเงินมาดูแลคุณยายที่ป่วยหนักนะคะ และเธอก็ได้พบกับพักดงฮุนวิศวกรวัย 40 ปีนะคะ ที่เขาเองเนี่ยก็มีบาดแผลในจิตใจเหมือนกัน แล้วก็ต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการงาน เรื่องครอบครัว ต่างคนเนี่ยก็ต่างเจอปัญหามาทั้งคู่นะคะ แต่พอทั้งคู่มาเจอกันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คอย support ช่วยเหลือกันในแบบที่ไม่เคยมีใครทำกับเขาทั้งสองคนนะคะ มันเลยเหมือนเป็นการเติมเต็มให้ทั้งคู่รู้สึกมีที่พึ่งทางใจแล้วก็ฮีลใจให้กันและกันนั่นเองค่ะ สิ่งที่ไอให้ซีรีส์เรื่อง My Mister คุณลุงของฉันเป็นที่หนึ่งในใจมาตั้งแต่ปี 2018 จนตอนนี้ปี 2025 นะคะ ก็คือเรื่องบทของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเอง คือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบรัก romantic comedy แบบที่เราได้ดูในซีรีส์เรื่องอื่นๆ แต่ว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือกันในยามที่แบบเราต่างก็เจอสิ่งแย่ๆมาเหมือนกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเราเจอแบบนางเอกหรือพระเอกเรื่องนี้เนี่ย สิ่งเดียวที่เราต้องการอะก็แค่ใครสักคนหนึ่งที่คอยรับฟังเรา คอยให้กำลังใจเรา คือไม่ต้องช่วยเหลือเราอะไรมากมายก็ได้ แต่แค่แบบอยู่ข้างๆเรา คอย support เราแบบที่นางเอกและพระเอกทำในเรื่องนี้ คือเรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง real มากๆ แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีมากๆ แล้วก็อีกอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือการแสดงของนักแสดงแต่ละคนในเรื่อง คือทุกคนแสดงออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงหลักหรือนักแสดงรับเชิญ คือไม่ว่าจะเป็นท่าทาง อารมณ์ แววตา สีหน้า การเดิน การวิ่ง หรือว่าแบบแค่เสียงถอนหายใจของนางเอกในแต่ละซีน เราก็แบบทำให้เรารู้สึกถึงความเหนื่อย ความท้อแท้ในจิตใจได้เลยอะ คือแบบว่ามันไม่ต้องมีอะไรมากมาย แต่แค่แบบการแสดงของแต่ละคนคือทำให้เรารู้เลยว่าทุกคนมีเรื่อง trauma ในใจ มีความเจ็บปวดในใจ แล้วก็เรื่องราวอีกมากมายที่แบบเราไม่สามารถรับรู้ได้ แต่ว่าเขาแสดงออกมาได้แบบให้เราได้รู้จริงๆว่าความเจ็บปวดในชีวิตมันเป็นอย่างนี้อะทุกคนคือแบบ ไปดูเถอะนะคือมันเป็นซีรีส์ที่เจ็บปวดแต่งดงามมากๆแล้วก็สำหรับใครที่ท้อแท้หรือว่าแบบสิ้นหวังในชีวิตเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกซีรีส์ที่มีข้อคิดแล้วก็คำคมสอนใจได้แบบดีมากๆแล้วก็เยอะมากๆสำหรับใครที่อยากตามไปดูก็ไปดูได้นะคะ My Mister คุณลุงของฉันดูได้ที่ Netflix และ iQIYI นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย คือจริงๆคือไปดูเถอะคือ เสียน้ำตาเลยล่ะ
그걸 알게 됐죠.